สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง พี เอ็น พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพาบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาสองร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วนในไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ อ่าสไลด์พีนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะไปจะถูกใจไหนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะมาเริ่มเป็นพระสมเด็จอาวัดเกตอาเก้าชั้นนะพี่นะในรายการที่หนึ่งครับผมนี่ครับถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สามร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ ตรงนี้หมายเลขหนึ่งครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขหนึ่ง ต่อไปเป็นปู่ทวดอ่า หลังชอชิงนะพี่นะนี่ หมายเลขสองครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสอง ต่อไปเป็นหมายเลขสามเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยครับผมเนี่ย นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสาม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสี่ นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสี่ ต่อไปเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินหมายเลขห้าครับผม ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขห้า ต่อไปเป็นหมายเลขหกเป็นเหรียญอ่าพระพุทธชินราชหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผมนี่เหรียญเก่าๆเลยครับผมนี่หมายเลขหกครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขหก ต่อไปเป็น หลวงพรมหลังเตารีดหมายเลขเจ็ดครับผมเนี่ย สภาพใช้มานะพี่นะเดี๋ยวผมแกะออกแล้วกัน มันจะเป็นตลับปิดด้านหลังแบบนี้นะ นะครับเนี่ย องค์นี้หมายเลขเจ็ดครับผมเนี่ย นะครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขเจ็ด ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขแปด นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขแปด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมหมายเลขเก้าครับผม เหรียญหลวงพ่อเดิมหมายเลขเก้า นะครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขเก้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยหลังอ่าหลังยันนะพี่นะปีสองหนึ่งนี่หมายเลขสิบ เหรียญหลวงพ่อกล้วยหลังยัน หมายเลขสิบครับผม สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเอ็ด เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรครับผมปีสองห้าสี่สามนะ นี่รูปหล่อหลวงพ่อโสธรปีสองห้าสี่สาม นี่ครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับผม สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบสองครับผม ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสอง ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบสามครับผม หลังจะเป็นตา ตาโล่แผ่นดินนะ นะครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสามครับผม ต่อไปเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่หมุนหมายเลขสิบสี่ครับผมนี่ หมายเลขสิบสี่นะไหมนะองค์นี้ นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสี่ ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังเตารีดหมายเลขสิบห้าครับผม ปู่ทวดหลังเตารีด หมายเลขสิบห้าครับผม ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบห้า ต่อไปเป็นปิดตาหลังแบบหมายเลขสิบหกครับผม ปิดตาหลังแบบหมายเลขสิบหก ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบหก ต่อไปเป็นพระสมเด็จวัดเกตหมายเลขสิบเจ็ดครับผม ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปเป็นพระปางสายญาติหมายเลขสิบแปดครับผม นี่ พระปางสายญาติหมายเลขสิบแปดครับ ครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบแปด ต่อไปเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะหมายเลขสิบเก้าครับผม นะครับหมายเลขสิบเก้าแล้วพี่นะ นี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเก้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรหมายเลขที่ยี่สิบครับผม สี่สองห้าสามแปดครับผมเนี่ย หมายเลขที่ยี่สิบครับผมสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระกิ่งหลวงปู่ขาวอนาลโยหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผม แต่องค์นี้กิ่งไม่ดังนะแจ้งไว้ก่อนครับผม องค์นี้ได้สวยแต่กิ่งไม่ดังครับผมเนี่ย กิ่งหลวงปู่ขาวอนาลโยครับผมนี่ ได้สวยแต่กิ่งไม่ดังครับผมสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นเหรียญ อ่าพระพุทธชินราชหลวงพ่อแพรปีสามห้าหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผมนี่ เหรียญพระพุทธชินราชหลวงพ่อแพรปีสามห้าครับผม หมายเลขที่ยี่สิบสองครับผม นะครับ สองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระนางพญาหมายเลขที่ยี่สิบสาม สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผม พระปิดตาหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะพี่นะ นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นขุนแผนเคลือบหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผม ได้แบบว่า บางๆมาแบบนี้นะเขาเลี่ยมแบบบางๆไว้แบบนี้เลย นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบหกครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดครับผม ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นพระเปิมหมายเลขที่ยี่สิบแปดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นพระลีลาหมายเลขที่ยี่สิบเก้าครับผม เป็นพระลีลาเนื้อดินองค์ใหญ่นะพี่นะ เนี่ย ดูปิดลงรักปิดทองแบบเก่าๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยลีลาข้างเม็ดไหมแต่จะเป็น จะเป็นองค์ใหญ่นะ เนี่ยดูปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ย นะครับ ด้านหลังอาจจะประมาณนี้นะพี่นะ เนี่ย นะครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้ายผมหมายเลขที่สามสิบนะ นี่ ตรงนี้จะเป็นหมายเลขที่สามสิบ นะครับเนี่ย นะครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่สามสิบ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ